ครับสบายดีพี่น้องครับสบายดีอีทีทุกท่านเด้อ วันนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวเบน สปปลาวคือเก่าพี่น้อง นี่ก็แม่น้องเวกด้าก็มาเป็นตากล้องให้บ่าวเบนเนาะ เพิ่นก็ได้สิได้หยังบ่าวเบน ฉีดมัน
ครับสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศเนาะที่เขามาพบ กับช่องบ่เป็นขันเยี่ยมสู้ทุกท่านมื้อนี้ก็จะมาซีดมันพี่น้องเอ้ย แต่ซีดมันจะเล็งบ่เป็นจะเล็งซีดจักประมาณจัก
ฉีดมัน
สองวันพี่น้อง
สวนมันพี่น้องโอ้
เพราะว่าต้นเช้ากับต้นแรงพี่น้องเอ้ย
สวนมันนี่ปุ๊
ซีสิใส่เป็นตัวนี้พี่น้องเป็น สูตรแบบเป็นปุ๋ยชีวภาพก็ว่าแม่นพี่น้องนี่บ่เป็นก็บ่ทันเคยเอามาลองพี่น้อง
มาลองเบิ่งสิ
เห็นเพิ่น หลายคนบอกว่ามันใส่ดีได้ใส่งามพี่น้องแต่ว่ามันบ่เป็นก็งามอยู่แล้วนะพี่น้องก็เลยซื้อมาซีตื่มให้งามกว่าเก่าพี่น้องหัวให้หัวดกหัวใหญ่สำแขนพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
สำแขนสำขาหัวละโลสองโลพี่น้องเอ้ย
<laughs> แมน แมน ผสมไม่ได้ว่าเป็นผสมใส่ถังเลยปะ
เด้มันมีอัตราส่วนของมันบวกน้อยๆนี่เพิ่นว่า ตัวน้ำซาวลิตร
ทำการผสมเลยพี่น้องอือเอาปากฉีกกับบ่าวเบน
กินก็ได้ว่ายายเกียวอ่ะพี่น้องเอ้ย
<laughs> ขนาดฉีดอันมันมันยังงามดิคนกินคนก็สีงามฉันบ่าวเบนจัดเลยบ่าวเบน
กินเพื่อสีงาม เราจะดูน้ำแทน
ฮะ ผสม โอ้ยมัน ตะกะทุงให้ทุงนาพ่อเฒ่า โผเสื้อสีเหลืองๆพี่น้อง เราสิดูดนั่นน้ำใส่ตะกร้า พวันประหัตเพิ่นก็สิ ได้ลกกาถอนกา ดำเพิ่นว่ะ
โอ้สูตรเข้มข้นขนาดนี้ บวกน้อยๆเดียวดำปื้อเลย
แม่น โอ้ยมันสิเหี่ยเด้อลองมันเหี่ยเด้อ ใส่บ่วงเดียวบ่
แม่นซองหกร้อยห้าสิบบาทพี่น้อยแม่นยายเคี้ยว
ให้ดาว
ให้ดาว
<laughs> ให้เอามาซีดก่อนบ่เบนก็เลย
เอามาสีก่อน
ทำการลงบัญชีดำไว้พี่น้อง
แต่ว่า เห็นหลายปีเลยพี่น้องคนใส่มาเห็นในในเฟซในยังพี่น้องแต่ว่า
แม่น
บ่ได้บ่ได้ปลูกมันเลยแต่ก็ ปลูกกับบัวลายก็เลยบ่ได้เอามาทดลองใส่ลองเบิ่ง
นี่ก็เลยทดลองใช้ซะติ
ได้ยินหลายคนบอกว่าดีพี่น้องว่าใส่ดีว่าเห็นผลก็เลยเอามาลองเบิ่ง
แม่นลองเบิ่งเนาะบ่เบนเนาะ อ่ะไปรอลุ้นรอชมกันพี่น้องเอ้ยว่ามันฉีดไปได้
ไปเบิ่งน้ำเบิ่งน้ำ เขียวกุ้มเลยพี่น้อง
แม่นปะ
น้ำเข้มข้นเลย
บ่าวเบนกำลังทำการฉีดพี่น้อง <laughs> บังสู้ บังสู้บ่าวเบนซื้อมาแต่จากใส่ มันคือแบบอลังการงานสร้างกันแล้วบ่าวเบน โอ้ยสวนมัน สวนมัน สวนสวนมันพ่อตา บ่าวเบนเพิ่นปลูกนำกันพี่น้องนะปาโต งามอยู่ได้นะพี่น้องเนาะ บางสุเป็นนะพี่น้อง โฟกัสบางบางสุ <laughs> เอาอันกระตุกน้ำ
ถ่ายกับถ่ายใกล้เด้อถ่ายใกล้เลยเด้อ
เอากระตุกน้ำมัน มาเฮ็ดใส่ โอ้ยต้น โอ้ยต้นนี้คืองามแท้ ป้าพี่น้องลำต้นมันนะ บักใหญ่ๆ หญ้าก็สิมีแน่พี่น้องหญ้าก็ มันงามงามพี่น้องพุ่ม ถือว่าโอเคแล้วเนาะพี่น้องเนาะซ้ำนี่ สบายดีเด้อสบายดีเบิดทุกคนที่เข้ามารับชมช่องบ่าวเบนเด้อพี่น้องป้าลุงทุกท่าน อ่า งามงาม
ดึงไปน้ำ ถ่ายไป
พี่น้อง งามงาม สวนมัน แต่ก็หญ้าอยู่ด้วยเนาะขนาดหญ้านี่ เป็นหญ้าเป็น พุ่มมัน งามงาม ให้พ่อแม่พี่น้องได้ มาเบิ่งรอบๆสวนเนาะ มาพา มาชมสวนมันพี่น้อง มาเบิ่งบ่าวเบน เพิ่นทำการ
อืมส้มตำ
ปรุงส้มตำมาซ่าน โอ้ยมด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  มดก็มากัดบาน กะสิต่อ โอ้ย งามงามนะ เบิ่งลำต้นมัน ลำต้น อลังการขนาด โอ้ยแดดกะ กำลังแดดเริ่มแดดแห้มขนาดเลยพี่น้องพวก แดดแดด
น้ำบ่แตกซ้ำบัดนี้โอ้ย
มันเป็นอะไรบาง บางชีด โอ้มันทันสมัยพดเบิ่งอัน ให้พี่น้องป้าลุงเพิ่นเบิ่งดูค่ะบ่าวเบน ผู้ อันกระตุก
สายพลุงพลังเป็นเลย
กระตุกอัน กระตุกสไลด์พี่น้อง บ่าวเบนเอามาเฮ็ด <laughs> ตุกสไลด์ เอาบ่าวเบนเอาสู้ชีวิต อดเอาทนเอา ต้นมันนั่นติดเชื้อวะเพราะมันเป็นพยาธิถอนทิ่ม มันสิไปนั้น ตัวอื่น หลังจากเบิ่งว่าเบนมาแต่ไปเบิ่งว่าเบนซีดมันแล้วกะ แม่นเวกดากับพาพ่อแม่พี่น้องป้าลุงได้มาเบิ่ง พ่อเพิ่นดูดน้ำใส่อันตะกร้าพี่น้อง เพิ่นดูดน้ำ จากน้ำ ดูดขึ้นพุดแหละ ตะกร้าพี่น้อง ตัวมีผ้าแยงเขียวๆหรือสีฟ้าเพิ่นในนั้นไว้อยู่ เพิ่นอ้อมไว้อยู่พี่น้องกัน งัวกันควายกันนั่นไก่กันเป็ด เพิ่นดูด น้ำนองเดี๋ยวพี่น้องดูดจ้ะ น้ำพี่น้องไปว่าสิพาไปเบิ่งน้ำนอง หนองซะ หนองซะปะเท่ามา เต็มหนองเลยพี่น้อง มันมีสามหนองเลยผู้โดนหนองอยู่ลุ่มพร้อม โอ้ยฝนตกแห้งนั่นนี่น้ำจนเต็มหนองเลย โป่มน้ำดูด น้ำในให้น้าก็มีพี่น้องพอได้ดำเลยนะเห็นดิ มันอยู่น้ำอยู่ได้นะพอพอ พอเท่าบุญมา แดดแดดพี่น้องแดดแห้ง แม่น้องวักดาสิได้ขึ้นเถียงหาลูกชายแหละ มาชมบรรยากาศ ยามเช้าบรรยากาศดีๆพี่น้องแดดแห้งๆหน่อยนึง โอ้กินหอม ตะกร้าพี่น้องเอ้ยหอมกะ ย่างกายแล้วหอมทวนทวน งามงาม ยาวเลยเด้อพี่น้อง วันวันพฤหัสนี่เพิ่นว่า สิได้ลก เตรียมทำนาปีเพิ่นว่า พอเพิ่นว่าแต่แม่น้องแวกดากับเบ้าเบนกะ ก็พังเบิ่งว่าสิได้ลกหรือว่าสิได้ดำน้ำเพิ่นจังให้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิเกี่ยม ไปฟังนั้นเลยพี่น้อง ปะขึ้นไปเบิ่งน้องแวกดาเพิ่นเฮ็ดอีหยังที่ประเทิงเถียงพี่น้องปะลุง ฮ้าย เย็นสบาย มาฮอดเถียงนาแหละนี่มีต้นบักม่วง และกะ ต้นขี้เล็กพี่น้องนี่หาที่ปลูกปีแล้วนี่ปีแล้วปีซืน มันก็ใหญ่เลย ใหญ่ไว้ไว้พี่น้อง มีต้นมะพร้าวหอมพร้อม ต้นมะพร้าวหอมสองต้น ก็มีต้นมะนาว ต้น ต้นอะไรอย่าง ต้นใบใบผักแป้งนัวเพิ่นว่าพี่น้อง มีกอไผ่ มีต้นชะอม น้องแวกดาเฮ็ดหยังเด้ ไงเฮ็ดหยังลูก ไงเฮ็ดหยัง ให้น้องแวกดากินข้าว
มาได้ไหมลูก
แม่เฒ่าเพิ่นป้อนข้าว
มามามา
ไปทางไหนเลยแม่
โอ้นี่แหละ
ป้า ป้า
สบายดีไหมลูกสบายดีป้าลุงลูก
สวัสดีป้าลุงนะลูก
สบายดีป้าลุงแม่
โอ้ยลูกเอ้ย
สบายดีป้าลุง
เห็นลูกแล้วก็ใจหายพี่น้องเอ้ยได้ป้าเพิ่นอยู่บ้าน สบายดีป้าลุงก็ลูกคนเก่งแม่ เพิ่นกินข้าวพี่น้อง
สบายดีป่าดุ
โดยกินฮอตน้องแวกด้าเนี่ยเด้อสรุป
ง
อันนี้เครื่อง เครื่องมาเมื่อคืนนี้ยังไม่ได้เก็บยังไม่ได้กวาดเลยพี่น้อง น้องแวกด้ากินข้าวก็ยัง
ป้าแม่ลูก
ป้าอาหารอาหารในแวกด้าพี่น้อง <laughs> กลาง
มันจะการสิ
กะอัง ดีบะ
กลางอืมกลางกระเสียเอาเลยลูกอ่ะ
กางเกป่า
มาไว้ลูกมาไว้
เอามาฮอตบันนี้กะ แม่น้องแวกดาสิได้ปลดคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย กาดอยู่ดีมีแห้ง เอฟ ซี ทุกท่าน
ตาเข้มแข็ง
ภาพเข้มแข็งร่ำรวย เงินทองเด้อ
มันจะได้
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเบ้าเบนสปปลาวในเด้อพี่น้องคือเก่าคือเดิมนั่นแหละ สบายดี
ต่อกันก่อน